สวัสดีครับ ผมบ่าวลุงอีสานมักม่วนครับผม มื้อนี้ผมมาเอาไอ้เครื่องตำครับผม เนี่ย เครื่องตำ <laughs> หลายคนก็สิว่ามีเครื่องสีแล้วเป็นหยังต้องใช้เครื่องตำนะครับ ตำกับสีมันจะบ่คือกันนะครับ ตำมันจะละเอียดแบบเป็นแป้งนะครับ อันนี้ใช้สำหรับแบบงานบั้งไฟโบกหรือว่าตะไลจังซี้แหมครับ มันก็สิใช้งานคนละอย่างกัน ถ้าแบบสีน่ะมันจะเป็นเม็ดๆนะ ใช้สำหรับบั้งไฟท่อครับผม แต่ว่าตัวนี้นี่ใช้สำหรับบั้งไฟโบกหรือว่าบั้งไฟตะไลครับผม ตำให้มันละเอียดเป็นแป้งเลยครับผม รอบที่แล้วผมก็มาเอาเครื่องพันบั้งไฟโบกไป รอบนี้มาเอาเครื่องตำนะครับผม <laughs> ก็ตำได้หลาย มันจะแบบปวดมือนะ ก็เลยต้องใช้เครื่องครับ เดี๋ยวผมก็สิให้อาจารย์เพิ่นสาธิตวิธีใช้เลยครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันครับผม เผื่อมีคนสนใจก็สามารถติดต่อได้เด้อครับเด้อ ชื่อเฟซเจนนนท์ครับผม เฟซอาจารย์เพิ่นนะครับผม โอเค มาเบิ่ง โอ้ โอ้ ได้การขนาดเลย อันนี้บ่มี เอาผ้ารองก่อน เดี๋ยวมาเบิ่งการทำงาน อันนี้ ดีแท้ ได้การ นี่ อันนี้ปรับความเร็วความช้าได้บ่ครับ ปรับเร็วช้าได้บ่ครับ
บ่ครับ
บ่ได้แม่นบ่ เป็นอย่างเดียวเลย
อย่างเดียว
โอ้ ครับผม โอ้ เป็นตาแหลกดีเว้ย <laughs> ใส่เครื่องทุ่นแรงอย่างเดียว นี่ นี่ ครับผม กะประมาณนี้แหละครับผม นี่นะ เดี๋ยวผมก็สิไปตำเฮ็ดแบบ บางคนเพิ่นเฮ็ดคอบั้งไฟก็สามารถเอาไปใช้ได้ ตำให้ละเอียด คอบั้งไฟมันก็สิเป็นมือละเอียดแหน่จักหน่อยนะ โอเคครับผม คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย <laughs> ถ้าผู้ใดสนใจติดต่อเข้ามาเลยแล้วกันเนาะ ถ้าค้นหาเฟซอาจารย์เพิ่นบ่เห็นก็ติดต่อมาทางผมได้ เดี๋ยวผมจะส่งเฟซให้นะครับผม โอเคครับผม